ค่ะเราก็ต้องอัปเกรด เกษตรกรค่ะ วันนี้เนี่ยต้องลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต เทคโนโลยีเนี่ยมีเกษตรแม่นยำพูดกันมานาน ตอนที่ฉันอยู่กระทรวงเกษตรได้เริ่มทำแต่เสียดายนะคะว่าไม่มีใครทำต่อทั้งเรื่องของการที่จะทำเรื่องโซนนิ่งการที่จะให้สินเชื่อปลอดดอกเบี้ยสามปีกับกลุ่มเกษตรกรที่จะเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือ เขาได้เข้าถึงโอกาสก็พอแล้วค่ะเข้าถึงความรู้ วันนี้เกษตรไทยเนี่ยมันคือ asset แต่วันเรา treat เขาจนเขาเป็นภาระภาระกับตัวเองเป็นหนี้และภาระต่องบประมาณแผ่นดินดังนั้นวันนี้เราจะต้องให้เขาเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์นะคะ เอ่อ เรื่องของการที่จะทำเกษตรแม่นยำเนี่ยโดยการใช้เทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้ยาก และ มันคงไม่มีเวลาอธิบายแต่ดิฉันมั่นใจว่า ไทยสร้างไทยดิฉันนั้น เคยอยู่ที่กระทรวงเกษตรนั้นทำได้นะคะส่วนที่สองก็คือเรื่องราคาราคาเนี่ยจุดแข็งของประเทศเนี่ยก็คือ เกษตรเราจะต้องเพิ่มผลผลิตนะคะเพิ่มราคาให้มีการแปรรูปและเพิ่มเป้าหมายในการส่ง ออกด้านการเกษตรและอาหารเนี่ยจากสองล้านล้านเป็น สองจุดห้า ล้านล้านให้ได้ภายใน สามถึงห้า ปี การแปรรูปทั้งหลายเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นเพื่อให้เกษตรเนี่ยเกษตรกรเนี่ยได้ราคาดีขึ้นยกแผงทุกๆตัวเรื่องปัญหาที่ดินทำกินง่ายมากค่ะถ้าไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาลสามเดือนค่ะ เราจะจับสองกระทรวงนั่งกันที่ดินที่ทับซ้อนกันนั่นน่ะมันมีข้อยุติได้แต่มันไม่มีใครลงมือทำต้องคืนสิทธินะคะคืนโฉนดให้กับผู้ที่เป็นเกษตรกรได้ทำกินเขาจะได้มีอนาคตมีโอกาสนะคะและสุดท้ายก็คือเรื่องของการที่จะทำให้เกษตรกรนั้นเนี่ย ปลดหนี้เราก็จะต้องพักหนี้และก็เติมทุนค่ะ